ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Happy birthday
To you.
ป้า
Happy birthday to you.
ป้า
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
ป้าป้า
Happy birthday to you.
ป้า
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอบคุณครับ
ไอ้ไว้ก่อนนะครับ
อวยพรนะคะ
เนื่องในวันเกิดนะครับอายุครบ 18 ปีของลูกเต้านะครับ ขอให้ลูกมีแต่ความสุขนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีงานเยอะดังๆปังๆ เป็นที่รักของแม่ๆ แล้วก็แฟนคลับแฟนเพลงตลอดไปนะครับผม
ขอบคุณครับ
สโมกสโมกได้ดีเลย
เอา
เอามาดิเป้าเองเหรอ
เอาอันนี้มุ้งไปเอามาพี่ลี่เข้ามา
นี่พี่แต้วก่อนพี่แต้วเอา
พี่แต้วค่ะ
พี่แต้ว
เซตซี่กับเซตเอ
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
น่ารักน่ารักแบบนี้ตลอดไป
ครับ
เอาพี่แพทมาพี่แพท
พี่แพท
ขอให้ความสุขนะครับเป็นที่รักของแม่ FC อย่างนี้ตลอดไปได้ครับ Happy birthday ครับ
มือ
พี่ท็อปครับ
ขอให้มีความสุขมากๆครับรุ่งเรืองรุ่งเรืองรวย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 ขอให้มีซอยจุหลังเวทีทุกคืนนะครับ
สิบเย็นติด
พี่กั้งผมรู้
วันเกิดครับ
พันปีวิจิตรชักพันปีวิจิตรโอ้อะไรเอ่ยพอดีวิจิตรได้ได้ได้